ค่ะ
ฝากค่ะ
มาค่ะ
หนูอยากเข้าเหรอลูกหนูอยากเข้าเหรอคะ
มาทำงาน
เขาอยากเข้า
โอ้
โอ้ย
ย
ไปเขียนคิ้วมาเหรอคะอุ้ยทำงานทำงาน
อุ๊บ
ยิ้มเลยนะ ยิ้มล่า โอ้ย
<laughs> อ่ะตบมือบ้านรักหน่อย
ขยับขยับไปแค่
เดี๋ยวนี้เด็กเข้าในไลน์ไม่เป็นไรแล้วเหรอ
เออ กองเชียร์เยอะ
กิ่งกิ่งเอากิ่งกิ่งให้ลูกกดหน่อยเขาอยากกดกิ่งกิ่ง
ไม่ไม่ไม่ ขายของไม่เป็นไร
ทำงานทุกรอบเลยอ่ะ
อืม ไม่ไม่
เก่ง
เอาเหรอ
ลูกน่าจะตกแสงนิดนึงนะคะ เพราะว่านั่งต่ำ
อ่าฮะไม่เป็นไร อืม
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
สิ่งนี้เรียกว่าอะไรครับพี่เจเนี่ย นี่เรียกว่าอะไร เนี่ย ที่ใช้พูดเรียกว่าอะไรครับ
ไม่
ไม่ อ่ะพี่เจ พี่เจพี่เจแนะนำตัวกับคุณลูกค้าหน่อยเร็วว่าเราชื่ออะไรครับ
เจ
โอ้อันนี้ไฟอ่อน
ชื่ออะไรนะครับ
มัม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 
มากเลย
มัมมัมนโปะมัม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 กู๊ดบอยอะครับอ่ะพี่เจแนะนำตัวเสียงดังๆกับคุณลูกค้าหน่อยพี่อ่าชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
น้อง
น้องอะไรครับ นี่คือน้องอะไรครับ น้องอะไร เอา
น้องอะไร
ช็อตไมค์เหรอคะ
ชื่อน้องอะไรครับน้องอะไรอ่ะ
พีเจ
เดี๋ยวดูนะอ่าหมอมีครับหมอมีแนะนำตัวกับคุณลูกค้าหน่อยครับ
มามิจุ๋ยค่ะ
อ่าสวัสดีครับป๊าป๊าพุทธนะครับ
มาช่วย
อ่ะคนนี้ อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
น้อง
ชื่ออะไรครับ
น้องชื่ออะไรคะ
น้องอะไรครับ น้องอะไรครับ น้องกิ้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 ง
<laughs> เจเจ บอกดิน้องเจเจ
จำจำจำ
เอ้า นี่ใครเนี่ย
จิตลง
นี่ใครคะเนี่ย
จิตลงจ้อง
เจกหลง
อ๋อเจ็กหลงโอเค
อ๋อเจกหลง
เช็คชื่อเช็คชื่อมาค่ะ
เพลงชื่อ
พี่เจ อันเนี้ยเรียกว่าอะไรลูก
อุ๊ย
อะไรเรียกว่าอะไรครับ
อะไรอ่ะ
เมื่อวานยังเรียกกับแม่อยู่เลย
เรียกว่า
แม่
แม่
ไม่ใช่ เรียกว่าอะไรคะเนี่ย
กับแม่
ใช่ วันก่อนเรียกกับแม่ แชมป์
แชมอะไรครับ
ทำอะไรคะ
แชม แชม
อ่ะ เราคุยของเราเลยเดี๋ยวก็มีคนอยากคุยด้วย
เขินนะคะ
ว่าเอาออฟต็อกแม่อันเนี้ยเอาออฟต็อก
อ่า เอาออฟต็อก
เอาออฟต็อก
เดี๋ยวเราก็มีคนอยากขายด้วยอ่ะ
อ่าโอเค ถ้าน้องไม่พูดป๊าป๊าก็จะ
เออเดี๋ยว
พูดเองแล้วนะ
ป๊าป๊าพูดปุ๊บเดี๋ยวมีคนอยากพูดแน่นอน
โอเคอ่ะน้อง น้องนั่งบนหมอนไหมน้องจะได้ตัวสูงขึ้นมานิดนึง โอเคป๊าป๊าทำหมอนให้อ่ะน้องยืนก่อน น้องยืนก่อน
นั่งเลย
อ้าวสูงไปไหม
สูงไปนี่นะ
อ่าโอเคอ่ะสูงขึ้นมาแล้ว
ลา
สูงขึ้นมาแล้วโอเค พ่อน้องพ่อน้องชื่ออะไรครับ
จูจู
พ่อน้องชื่อจูจูเหรอพ่อคุณพ่อคุณพ่อน้องชื่ออะไรครับ อ้าวปิดการขายครับ
เอาไป เรียกลูกค้า
เอาวางกิ่งกิ่งก่อนได้ไหมป๊าป๊าขอสัมภาษณ์น้องนิดนึงได้ไหม คุณพ่อชื่อคุณพ่อน้องชื่อพุทธ
อืม
คุณแม่ชื่อ จุ๋ย
อืม
และตัวเองชื่อ
ไอสองต่อ
ว้าว
และตัวเองชื่ออะไรครับตัวเองชื่อ
เจเจ
เจเจ โอ้เจเจ
แล้วใครจะสอบ
เจเจอยากเต้นไหม อยากเต้นไหมครับ
เจเจซ้อมที่ยังบ้านนานๆอ่ะ
ป๊าป๊า
แล้วนะ
ป๊าป๊าเปิดเพลงให้เต้นเอาไหมครับ เอาไหม ฮะเอาเนาะเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรบอกป๊าป๊า ชักโอเคเอาเพลงชักชักชัก พี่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 
ปากกาเปิดเลยค่ะเปิดคะ
พี่พี่แนนฝากเอ่อเอาโทรศัพท์ให้หน่อยดิครับ ชักชักโอเคเดี๋ยวป๊าป๊าเปิดให้ครับ
แม่จะแอปพูฟตัวหนึ่งอ่ะเห็นอยู่นะว่ามันนานมากเลยนะบางอันเป็นปี
พี่เจน้องอยู่ตรงไหนน้องอยู่ตรงไหน เออ
เอาวางกระจกก่อนวางกระจกก่อน อ่ะแล้วยืนแล้วยืนแล้วยืนครับ
มีเพลงประกอบเป็นของตัวเองเฮ้ยใช่เพลงเมื่อวานหรือเปล่านะ
โอเค หนึ่งบทเพลงครับขอหัวใจให้น้องพีเจขอดอกไม้ให้น้องพีเจด้วยครับ
ที่มีคอ ใช่เพลงเมื่อวานไหมนะ
ตึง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  อ้าว
เพลงเมื่อวานใช่ไหมอ๋อนี่แค่ทักเหรอ
หัวใจมาครับดอกไม้มาครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ใส่ถ่านมาเลยครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหดอกไม้มาเต็มเลย
โอ้ยดอกไม้มาแล้ว
โอ้นับเต็มก็ให้ ตึ๊ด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 โอ้ขอบคุณดอกไม้โอ้
พี่หนูนีก็ให้
ย
และก็มีคนกำลังซื้อด้วยขอบคุณค่ะ
โอ้มีคนให้ดอกไม้พี่เจเต็มเลยเอาเต้นต่อลูก
เอาแล้ว
โอ้พี่หนูนียี่สิบเอ็ดดอก
เขาก็เก็บดอกไม้ค่ะเอ้ย
โอ้โห ตึ๊ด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 
เติมใส่ถ่าน
โอ้ยหมวกหมวกพี่เจหมวกโอ้โห
ได้หมวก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 ว้า
ขอบคุณครับพี่หนูนีครับหมวกกับหนวด
ว เวลาเขาให้หมวกทีมันได้สามคนเลยเหรอ
พี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยขอบคุณครับพี่ปุ๋ยพี่พีขอบคุณครับ
อ่ะยิ้มหน่อยอึ้งอึ้งหมวกอยู่
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 โอ้โห
กำลังลุ้นครับใครจะให้อะไรน้องครับมองจออยู่
โอ้โหขอบคุณพี่หนูนีครับสำหรับ mini heart เจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ยเขาก็เก็บ
สิบ mini heart
ว้าวมีคนให้ไอศครีมโคนมาด้วยนะ
โอ้มีไอศครีมด้วย
มาอีก
อู้ ตึ๊ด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 
โอ้ลูกเต้นเรียกแขกแล้วเต้นเรียกแขก ขอไลค์ให้น้องสักสามหมื่นไลค์ค่ะ
เอ๊ ของไม่ขายเน้น entertain ครับพวกเรา
มาเก็บสติก
ขอบคุณไอศครีมจากคุณเหมียวด้วยนะครับแปดไอศครีมแปดโคนด้วยกัน
อ่ากุหลาบรัวๆเลยจ้าตอนนี้จ้า
โอ้คุณหนูนีโอ้พี่หนูนี
ขอเพลงเมื่อวานได้ไหม
เนี่ย เพลงเมื่อวานได้ได้ได้
กะกะอะไร
มีโดนัทด้วย
เอาเบลลี่ก่อนได้ไหมเอาเบลลี่เบลลี่พีเจเต้นเบลลี่ให้ให้
อ่า
เอฟ ซี ดูหน่อยได้ไหม
นี่เขามาเก็บของขวัญโดยแท้
ได้ไหม
ของแท้
ขอร้อยแชร์ขอร้อย่แชร์ค่ะ
อา โอ้สี่สิบเอ็ดดอกจากพี่หนูนีขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆพี่เจขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับ
พี่เจงงว่าของขวัญผิดได้ยังไงนะ
ขอบคุณครับ
ใช่เขายังยังสงสัยอยู่เนี่ย
ของขวัญของพีเจจะมาในรูปแบบของไอติมอ้าวหมวก
มองจากคุณอีก
โอ๊ยมันมีได้หมวก
เอาหมวกขึ้นที่แม่
เอ้ามามิ
เดี๋ยวให้อากว่า
เขารู้หมดนะเขารู้หมดนะ
เอาประธานตัวจริงนะเนี่ย
อันไหนคือสบู่พีเจรู้จักสบู่ไหมอันไหนสบู่
ไหนไหน เล่นกัน
พี่เจรู้จักสบู่เปล่าอ๋อจะเปิดจะเปิดลิปมัน
จะพารีวิวเหรอคะ
จะเปิดลิปมันแล้วหนึ่งนะครับตอนนี้
โอ้นี่เขาทานอย่างนี้
อ่า ไหนทาทาลิปมันยังไง
ทำไงคะ
ไหนโชว์ดิอ่ะยืนดิ อ่าไหนโชว์ดิทาลิปมันยังไง
ปิดพุงลูกด้วย
เก่งจุง
พุงใหญ่
อ๋อทาลิปมันอย่าง
อ๋อ
อุ้ยบีบี
นี้อุ้ยหมีมาอีกแล้วพี่เจก็เขาอยากรีวิวขอบคุณมากนะครับ
เขาน่ารักอย่างนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เจขอบคุณครับหน่อย
มา
หมาน้อย
หมาน้อยอยากได้หมาน้
มา
อ๋ออยากได้หมาน้อยเหรอ
อย ลูกหมาเนี่ย
หน่อย
หมามันใช้เยอะนะเหรียญน่ะ
โอ้เข้าใจขอเนาะ
นาน นานนานทีคนจะให้
ไหน
ไหนไหนไหน
ไหน
อุ้ยหมา
ว้าว
เขาอยากรีวิวค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไหนหมามันใส่ก้นยังไงหมามันใส่ก้นยังไงเมื่อกี้
ไหนพี่เจ
คะ
ใส่ก้นยังไง
ไหนไหนพี่เจใส่ก้นให้หมามีดูทีกะหมาใส่ก้นยังไงโอ
ไหนใส่ก้นสิ อ๋อ้ หันอุ้ยมาอีกตัวนึงแล้วโอ้คุณสุมิตราขอบคุณครับ
โอ้ ย
อ่ะพี่เจใส่ก้นใส่ก้นใส่ก้นแบบหมาให้ดูหน่อยไหนหมาใส่ก้นยังไงเมื่อกี้ น่ารักจังเลย น่ารักอยากดูอะไรอีกครับน้องอยากดูอะไร อ่ะเก็บเก็บเก็บ
น้องอยากเกะอะไรคะ
มีคนบอกขายเก่งมาก มาดูหลานก่อนถึงค่อยซื้อ
อ๋อโอ้ยหมามาอีกแล้วพี่เจ
อ๋อ
โอ้เปย์หนักเลยอะค่ะ
หมามาอีกแล้ว พี่เจ
โอ้โห
ทุกครั้งที่หมามาเราต้องใส่ก้นนะครับอ่ะพี่เจใส่ก้นครับ
ดีเจหมาไม่ได้ไปตั้งสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเลยนะ
โอ้ ย
จริงเหรอ
จริง
โง
สอง่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญทอง
โอ้โห
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากอุ้ยหมีมาพี่เจหมี
มีมามีมาพี่เจมีให้หัวใจ
ขอบคุณคุณอิงฟ้านะครับส่งหมีบราวน์มาให้น้องพีเจ
น้องอิงฟ้า
คุณเจ
นะครับเมื่อกี้นี้
เอเอ็น บอกว่าโปรดีงามมากค่ะ
อืมโอเค อ่ะน้อง
มีคนถามว่าแม่คลอดเดือนไหน
เดือนไหนคะแม่
ปลายปลายปีค่ะทุกคนแต่ยังทันปีมังกรอยู่นะคะอ่ะแม่มีเพลงอันนี้พี่เจ
อุ้ยหมามาอีกแล้วพี่เจ
อุ้ย
คอกกี้คอกกี้
คุณอู
พี่เจหมามาต้องทำไงใส่ก้นเร็วใส่ก้นใส่ก้นใส่ก้น ดุกดิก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  อ้าวหมาไปแล้วอะสิหมามันจะมาแป๊บเดียวนะเดี๋ยวพี่เจต้องคอยดูไว้นะ
เดี๋ยวต้องคอยดูนะลูก
รีวิวตะกร้าหกหน่อยค่ะคุณอาชีชีบอกตะกร้าหกคืออะไรก็คือลิป แม่เขาอยากให้รีวิวลิป อ่ารีวิวลิปหน่อยมันคืออะไรคะแม่ ที่น้องพีเจทาให้ดูเมื่อกี้อะค่ะ
เมื่อกี้ที่น้องพี่เจทาคือลิปมาร์กนะครับลิปมาร์ก
อ่า อ่า
ตัวนี้สีส้มนะครับลิปมาร์ก
พีเจจับอะไร
อ่า ลิปมาร์กสีส้มนะจริงๆลิปมาร์กมันมีสองตัวนะครับมีสีชมพูด้วย
มีตัวตัดอิมฟูใช่ไหมกับ
ใช่แล้วอันนี้นะครับมีในตะกร้าด้วย
อ่ารอไว้เลยครับ
อืม ใครอยากเห็นพี่เจเต้นอุ้ยหมีมาอีกแล้ว
มามีมา
อุ้ยพีเจ
หนูนี่
มีเป็ดด้วยมีเป็ด
ว้ายเป็ดเป็ดพี่เจเป็ด
โอ้ยเป็ดเป็ดเป็ด
เป็ดร้องไงครับเป็ดเป็ดร้องไงครับ ควัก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 นะน้องชอบอะไรที่สุด หมี
หมา
เป็ด หมา
ชอบอะไรที่สุดคะ
น้องชอบอะไรที่สุดครับ หมา
หมา
อันนี้อะไรครับคิ้วอ๋อคิ้ว
ขี้โอ้ยระวังจิ๊บจ้าป๊าป๊าอันตรายลูกอันตราย
อ๋อ น้องต้องน้องต้องเปิดก่อนลูก
ส่งหมาไปแลกกับการใส่ต้ม
อ่านี่
โอ้รีวิวรีวิว
เก็บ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 
อ่าเก็บเก็บเก็บอ่ะพีเจ
อ้าวเก็บเก็บ
ต้องชอบคุณครูท่านนี้
รู้จักอะไรอีก โอเคอ่ะพีเจยืน เมื่อยไหมนั่งบนหมอนไหมนี่มันจะได้สูงสูงอ่ะนั่งบนหมอน
พีเจชอบเพลงนี้มาก
โอเค
พันหก พันหก
โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวพี่เจจะอยู่กับเราอีกประมาณไม่เกินห้านาทีนะฮะเดี๋ยวเราต้องเอาน้องลงแล้วนะครับเพราะว่า
ว่าน้องได้สติกเกอร์สมใจแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าน้องจะต้องกินข้าว
มัน
ใช่เดี๋ยวให้น้องเตรียมตัวทานข้าวให้น้องเต้น
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวแต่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 
พี่เจพี่
อ้าวเพลงโปรดเขาเลย
แม่ขอเสียงเพลงดังขึ้นนิดนึงครับ
อืม
อ้าวโอเค
แก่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 
หา เบ๊เบ๊
โอ้ย โอ้โหดูหน้า
หัวใจรัวๆมาได้เลยหัวใจรัวๆมาได้เลย
หน้ามีความสุขมากเลย
ช่วงไหนคะแม่
ช่วงนี้ละค่ะช่วงประมาณ <laughs> บ่ายสอง
ช่วงนี้
ช่วงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้านี่แหละค่ะอยู่ในช่วงนี้ ไม่ไม่ไม่ค่อยไลฟ์ดึกเพราะว่าเราต้องพาลูกนอน
เออ
เช้าก็ต้องพาลูกแปรงฟัน
เพลงจบ
นะคะดังนั้นก็เลยจะไม่ค่อยได้ไลฟ์
ครับ
แต่แต่
ช่วงนั้นแต่เป็นช่วงบ่ายที่เป็นช่วงพีเจนอนนั่นเองใช่ไหมคะ
แต่
ได้ไหม
ดูหน้าดิแต่แต่แต่จบดูหน้าปากคว่ำเลยเนี่ย
พีเจพีเจ
แต่แต่
พีเจพีเจห้ามยิ้มนะห้ามยิ้มเราจะเล่นเราจะเล่นเกมห้ามยิ้มกันนะพีเจห้ามยิ้มนะโอเคมันมีห้ามยิ้มนะใครยิ้มก่อนใครยิ้มก่อนแพ้
สามคนพ่อแม่ลูกไง
ใครยิ้มก่อนแพ้
โอ้ยหมอแม่
อุ้ย
แพ้แล้ว
หมีมาอ้าว
อย่าเพิ่งซ้อมซ้อม
ซ้อมก่อนอ่ะหนึ่งสองสาม
ใครนะ ลูกโป่งอยากได้ลูกโป่งเหรอ อยากได้ลูกโป่ง
มีเหรอเมื่อกี้มีเหรอใครส่งลูกโป่งให้ลูก
เมื่อกี้เป็นหมีหมีถือหัวใจนะพี่บราวอ่ะพี่เจเรามาเล่นเกมกันนะใครยิ้มก่อนคนนั้นแพ้คนแพ้จะต้องออกไปจากไลฟ์โอเคไหม โอเคไหมโอเคถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
โอเคไหม เก่งว่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยแพ้แน่ๆเลยแม่พ่อ
ดูพ่อกับแม่ทำดิ
ดูพีเจดิ
ดูพ่อกับแม่เดี๋ยวพี่เขาเก่งว่ะ
เหนียงหรือเปล่า
เฮ้ยซึ้งมากเลยอ่ะ
เจอย่าอย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
อะไรนะอย่าจิ้มเอ้าพ่อแพ้
พ่อ พ่อ
ไม่ใช่อ่าป๊าป๊าแพ้แล้วเหลือเหลือเหลือมามี หมีอยากได้หมีเหรอ
ไหนหมี มี I love you ลูก
งานกี้เป็น I love you
คุณ อู บี เค ส่ง I love you มาให้เรา
อ่าเหลือมามีชิงกับ พี เจ แล้วนะใครยิ้มก่อนแพ้นะป๊าป๊าตกรอบไปแล้วโอ้ย
เอาใหม่
I love you ขอบคุณค่ะสวยงามมากโอ้ยหมีมาอีกแล้วนี่ไง พีเจ
หมีหมีหมี
ขอบคุณครับด้วย
โอ
อ๋ออ้ยากอุ้ม
เดี๋ยวมีหมีสองตัวด้วยนะนั่นน่ะสร้อยคอหมี
อ๋ออยาก อยากอุ้ม
ของขวัญเพียบเลยอ่ะ
อ่ะพีเจขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนพี่เจขอบคุณมาพี่เจขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอุ้ยหมีมาอีกแล้วนี่เห็นไหม
โอ้เป
พี่เจ
ป้าอุ
น้องเยอะมาก
พี่เจขอบคุณครับยังไงคะเวลา
ป้าอุเปน้อง
นั่งนั่งเวลาคนให้ของเราเราขอบคุณครับยังไงนะคะ
อ่านั่ง
ขอบคุณครับ
พูดด้วยพูดด้วย พูดด้วยขอบคุณครับ
อืม
โอเค
ประธานช่วยขายของตลอดเลย
อ่ะชิงชนะเลิศเร็วชิงชนะเลิศนะ
เขาไม่เล่นกับแม่แล้ว
ใครยิ้มก่อนแพ้นะ
โอเคไหม
เขาไม่เล่นกับแม่แล้ว
โอเคนะใครยิ้มก่อนแพ้นะ
แม่ได้มงกุฎ
ทุกคน
เนอะ ทุกคนแม่ไม่เล่นแล้วโอเค
ไม่ใช่น้องไม่ลูกไม่เล่นแล้วแต่ทุกคนเมื่อกี้เขาถามกันว่าบัตรเปิดหนึ่งแถมหนึ่งอีกได้ไหม
ได้สิอ่ะเดี๋ยวเรา
แล้วมีแล้วมีโปรคิวไหม
เราขอเคลียร์ลูกชายก่อน
ลูกชาย
ลูกชาย
อ๋อลูกชายใช้กล่องสบู่เป็นฮัลโหล
โอ้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ใคร
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
พี่เจโทรหาใครคะ
อ๋อ
ไหนฮัลโหลสิลูกฮัลโหลสิ
โหล
หนู
พี่เจอยากพูดอะไรไหมพี่เจอยากพูดอะไรก็ได้
อืม
ป๊าป๊าปล่อยฟรี โอ้ยเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าถลอก
ทำไมมันสนุกเหรอ ทุกคนถ้าใครได้กล่องสบู่ไปลองเอาไปถูดูนะมันสนุกไหม อยากทราบว่า
มีคนบอกว่าแม่จุ๋ยยืนดูท้องหน่อยคุณไกด์ยืนไม่ได้ลูกนั่งตากตอนเนี้ย
คุณไก่
คุณไกด์คุณไกด์โอ้
ไก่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 
ย
อันนี้เรียกว่าอะไรครับอันนี้เรียกว่าอะไร เอ๊ะ ที่พี่เจใช้ทาเรียกว่าอะไรทาให้ปูเป้อะ
Angel บัต
อ้าวน้องบอ
บาท
Angel บาทกัน Angel บาท
อ๋อ Angel Blush Angel Blush น้องเคยทายังอันเนี้ยน้อง
โอ้โห
หล่อน้องเคยท
เคยเหรอ
ไปทาให้คนอื่น
น้องเคยทา
เคยทาให้คนอื่นไม่ได้ทาตัวเอง
น้องทาให้ใครครับ
ำไหนทำทำเป็นแกล้งแกล้งทาได้ไหม
โอ้โชว์ลูกค้า
แกล้งแกล้งทาให้ป๊าป๊าได้ไหม
พี่เจพี่เจขอพี่พี่อะไรนะคะพี่เจขอพี่พี่ขอสี่หมื่นไลค์ได้ไหมคะทำ mini heart ขอสี่หมื่นไลค์โอ้โห
โอ้โห ลูกชายป๊าป๊าทาบัตรทาบัตรให้ป๊าป๊าได้ไหมครับ
ถ้าใครได้กล่องไปลองลองถูดูนะ
ทาบัตรนางฟ้าให้ป๊าป๊าได้ไหมครับ
ถูหน้า อุ้ย
อุ้ย
ทาให้ป้าหน่อยอุ้ยตกใจตัวเอง
ส่องส่องหน้าตัวเองแล้วตกใจ
ทาให้ป้าได้ไหมนะ
เออ แม่จุ๋ยทำไมไม่ติดเข็มกัดที่ท้อง
เนี่ย แม่
อ๋อเรื่องการติดเข็มกลัดที่ท้องมันเป็นความเชื่อ
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
มันติดเพื่ออะไรฮะ
แต่ว่ามันเหมือนมีแค่ไม่กี่ประเทศที่มีความเชื่อนี้ฝรั่งเขาก็ไม่ได้ติดกันนะคะตอนแม่ท้องน้องพีเจแม่ก็ไม่ได้ติดเหตุผลของแม่คืออะไรไหมแม่เป็นคนแบบว่าซุ่มซ่ามดังนั้นเวลาติดเข็มกลัดแม่กลัว ว่าแบบเอ๊ะเข็มกลัดเดี๋ยวถ้ามันกระเด้งกระเด้งขึ้นมาแล้วแหลมทิ่มพุงอะไรเงี้ยอันนี้แม่ก็เลยเป็นความเชื่อของแม่ว่าแม่ไม่ได้ติด
อ๋
หรือบางคนติด
แต่ว่าก็จะ
อ
เพื่อ
ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยอืม
ของปะ เพื่อบอกว่าเราคือหญิงมีครรภ์
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่หญิงอ้วน
บางคนเขาก็จะติดว่าเออเนี่ยฉันท้อง
มา ท้องฉันเลยบี ทีเอส
อ่า
อะไรเป็นสัญลักษณ์
อะไรอย่างงี้เป็นสัญลักษณ์แล้วก็บางคนก็เป็นติดแก้เคล็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแล้วแต่
แต่คุณแม่อยู่บ้าน
แต่แม่อยู่บ้านแต่แล้วแต่ค่ะคือคือคือติดกันอ๋อให้ชุบเซ่
อ่ะมานี่มานี่มานี่
ทำชุบเซ่กันไปเซ่แล้วไปเชื่อเรา
โอเคพี่เจพี่เจต้อง bye bye ทุกคนแล้วครับ
โอ้โหอ่ะของได้
คนอะไรอยากขึ้นไลฟ์
อ่ะ
คนอะไร
เร็วแล้ว bye bye ลูกค้าแล้วพี่เจอ่ะ
โอ้โหเขาเก็บรางวัลเยอะมากเลย
น้องยืนน้องยืนปิดพุงด้วย
อุ้ยพุงพุงพุงปิดด้วยลูก
อ่ะปิดพุงด้วยอ่ะพี่เจล่ำลาทุกคนครับ
โชว์พุงพีเจก่อน
คิ้ว
คิ้วคิ้วดูดิ
คิ้ว คิ้วรู้จักทุกอย่างเลย
ว้าวหล่นแล้วนะ
โอ้ยประธานบริษัท
ประธานบริษัทของจริง
เดี๋ยวไลฟ์หน้าพี่เจจะมาสอนแต่งหน้า
รู้จัก
<laughs>
รู้จักของทุกอย่าง
โอ้คิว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 พอแล้วลูกพอแล้ว
โอ้คิวคิวโอเคคิวเรียกว่า
พี่เจรู้จักบัตร
ลูก อย่าเอานี้ไปจิ้มคนอื่นนะ
บัตรบัตรอยู่ไหนบัตร
อันไหน brush brush
เดี๋ยวคุณ แม่เขาจะปล่อย
Angel Brush
angel brush
Angel Brush
มีกี่สีนะ
อ๋อ angel brush
เจ้าบัต เจ้าบัตเจ้าบัต
โอเค นี
น้อง่น้องขวบแปดเดือนจริงปะเนี่ย
เออ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
<laughs> อุ้ยผิดด้าน
เอาน้องเวลาโชว์ว้าย
อุ้ยผิด
เวลาโชว์น้องต้องหันสีอันอันที่เป็นสีสีออกไปทางหน้าจอทางนู้น
ให้พี่ๆดู
อืม
ให้พี่ๆดูสี
อ่าน้องยืน อ่าโอเค
โอ้มีคนบอกว่ากดไลค์ให้ครบแล้วนะครับจนนิ้วล็อกเพื่อพีเจ ได้ไปสี่ได้ไปสี่หมื่นไลค์แล้วจริงๆด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณแพรว
คุณแพรวขอบคุณค่ะ
โอเคพี่เจพี่เจล่ำลาทุกคนครับพี่เจ bye bye พี่เจขอบคุณทุกคนด้วยครับ อ่ะเร็วเดี๋ยวป๊าป๊ากับมีต้องทำงานต่อแล้วว้ายกเท้า
อะไรนะ
โอเค อ่ะพี่เจขอบคุณครับทุกคนก่อนเร็วเดี๋ยวน้องต้องไปเตรียมตัวหม่ำหม่ำข้าวแล้ว
ไม่เอาด้วยนะไม่คืนแม่ด้วยนะ
อ่ะเร็วหม่ำหม่ำจะไปยัง
อ่ะหนึ่งแถมหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อหนึ่งแถมหนึ่
อ๋อหนึ่งแถมหนึ่ง
ง
อ๋อหนึ่งแถมหนึ่ง
เขาส่งท้ายให้ว่าหนึ่ง แถมหนึ่ง
flash sale เหรอจะให้ปล่อย flash flash sale เหรอ ลูก
flash sale หนึ่งแถมหนึ่งนะแม่แม่ปล่อยนะ
เจ
เอาแม่ลองถามพีเจเนี่ยพีเจให้ปล่อยเลยไหม
พี่เจปล่อยเลยไหม flash sale
ปล่อยเลยไหมปล่อย flash sale เลยไหม
ปล่อยเลยไหมโปปังปัง
เอาไหม
ปล่อยไหม
โกโก้เลยไหม
ปล่อยไหมให้ปล่อยเลยไหม
ปล่อยเลยไหมครับ
ถ้าปล่อย ปล่อย
ปล่อย โอเคเรามานับนับเขาดาวพร้อมกันเร็วสิบ
เขาดาวเป็นเหรอ
เก้าแปด
เก้าแปด เจ
เจ็็ด
ด ห
โอ้
ก
งงนะถอยหลัง
ห้าสี่
จะนับ
สาม
สอง
สอง
หนึ่งห
หุเล่
ู ปล่อยโปกดกิ้งๆแล้วกดกิ้งๆ
เย้
สิบวิสิบวิสุดท้าย สิบ
โอ้ย
กดและจ่ายเลยนะคะ
ไม่ใช่ สามสอง
เก้า สามเอาหมดแล้วหมดแล้
หมดแล้ว
ว
ไม่ได้รักโตหน่อย
อ่าไปแล้วใช่ไหม
อ่าไปเอื้อยไปให้ไปเอื้อยไป
อ่าน้อง bye bye ก่อนน้อง bye bye ทุกคนก่อน bye bye
เออบ๊ายบาย
ส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย
ใครกดทันบ้างใครกดทันบ้าง
ส่งจุ๊บขอบคุณครับไหว้ด้วยไหว้ด้วย
เล็กจับเล็กจับเล็ก
อ่าจับเล็กเดี๋ยวไปจับข้างนอกนะ
ตัวเล็กอ่ะไปไป
โอเคอ่าไปเอาไมค์คืนป๊าป๊ายังเนี่ย ไมค์ป๊าป๊าไปไหน
นี่อยู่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 นี่ค่ะ
โอเค
น้องไปกินน้ำด้วยนะน้องไปกินน้ำด้วยนะลูก
ขอบคุณครับ หมดเวลาแล้วเขาก็ไป นะ
มีข้าวคลุกกะปินะไม่กินหรอ
ไป
ไม่ชอบ
โอเค bye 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 นะครับ
ซื้อข้าวคลุกกะปิมาให้ทุกคนอร่อยมากของแม่พี่เจี๊ยบ